ชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับปรากฏการณ์หลามทุกลิฟท์พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะ ใครที่อยู่ตามคอนโดมิเนียมหรือว่าทำงานอยู่ในออฟฟิศ building นะครับก็เวลาคุณขึ้นลิฟต์คุณก็อาจจะได้เจอผมบ่อยหน่อย ใครที่เคยพบเจอแบบนี้นะฮะยกมือขึ้นได้ <laughs> คือมีผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ผมรีวิวให้เขานั่นก็คือเครื่องชงกาแฟเบรซี่นะครับเขาก็เอาคลิปผมเนี่ยไปลง media ที่เป็นจออยู่ในลิฟต์อยู่ตามตึกสำนักงานต่างๆ เยอะแยะมากมาย หลายคนก็จะเห็นว่าช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมาก สะท้อนมาถึงตัวผมนะ ตัวผมเองเนี่ยก็มีคนส่งรูปมาให้ส่ง inbox มาให้บางคนก็โพสต์ Facebook บอกว่าแม่ช่วงนี้เจอพี่หลามทุกเช้าเลยอะไรเงี้ยนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ คนเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมาก นี่มันปรากฏการณ์ชัดๆ นี่มันเป็น phenomenon <laughs> ก็เลยขอเรียกเหตุการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์หลามทุกลิฟต์ครับ <laughs> นี่นะฮะคือเจอพี่หลามได้ทุกลิฟต์ ชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกดีกว่า ไหนๆก็เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไปหาของรางวัลมาแล้วชวนคุณผู้ชมร่วมสนุก วิธีง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เจอผมที่ไหนลิฟต์ไหนก็ตามแต่ หยิบมือถือของคุณขึ้นมาเซลฟี่หรือจะถ่ายวิดีโอสั้นก็ได้นะฮะแล้วก็ตามไอเดียบรรเจิดของคุณเลยนะครับ จะแซวผมจะเล่นสนุกทำท่าล้อเลียนหรือจะอะไรก็ได้ ได้หมดเลยแต่ขอให้มีรูปคุณกับรูปผมที่อยู่ในจอนะฮะที่โฆษณาอยู่ตรงนั้นนะฮะเสร็จแล้วคุณเอามาโพสต์บน Facebook ของตัวคุณเองครับ ใส่แฮชแท็กหลามทุกลิฟต์แบบนี้เลยนะฮะคำนี้เลยแฮชแท็กหลามทุกลิฟต์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้ มีเวลาให้ร่วมสนุกกันเยอะแยะมากมาย ผมมีของรางวัลให้สำหรับคนที่ไอเดียถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดนะครับ ก็คือตัวผมเองนี่แหละนะฮะใครทำได้สนุกใครทำได้ครีเอทีฟที่สุด เรามีของรางวัลให้ครับ รางวัลใหญ่นี่เลย โอ้โห แปรงสีฟันไฟฟ้านะฮะยี่ห้อ Laifen Wave Electric Toothbrush นี่ อันนี้ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ รางวัลรองลงมาครับเป็นสมาร์ทวอชครับ HONOR Choice Watch 2i นี่โอ้โหตัวนี้ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับเนี่ยเป็นสมาร์ทวอชนะฮะน่าใช้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยหูฟังครับนี่หูฟัง REDMI Buds 8 Lite ตัวนี้ก็ราคาประมาณ 600ถึง800 บาทนะฮะสามรางวัลนี้ครับจะเป็นของผู้ที่โชคดีที่ถูกใจกรรมการมากที่สุด อย่าลืมนะครับ เจอหลามทุกลิฟท์ที่ไหน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็โพสต์ลง Facebook แล้วก็ใส่แฮชแท็กหลามทุกลิฟท์นะฮะมาร่วมสนุกกันครับ